ฮ่าอย่าเชื่อต้นกล้าครับจะพาไปดูห้องลึกลับที่เจ๋งๆที่ฉันว่างรถให้ดูก่อน มันมีรถเลยอัปเกรดเท่าไหร่ทุกคนรู้ไหมเห็นป่ะรถถังขยะเห็นป่ะทุกคนรถถังขยะมาแล้ว ฉันจะพาไปดูห้องลึกลับนะทุกคน แล้วนึงนะทุกคนฉันต้องพิมพ์เลขก่อน70นั่น นั่นแหละ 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 ทุกคนเห็นไหมตรงนี้มันก็สไลเดอร์นะทุกคนปุ่มไม่กดข้างบนมันจะเปลี่ยนตรงนี้ได้เห็นไหมกดแล้วก็สไลเดอร์ปุ๊บปังมาเลย คนเขาดูเขามีคนมาแกล้งแอบปิดไฟด้วย ทุกคนรู้ป่าวว่าทางย้อนนี้ห้องลึกลับทุกคน ตามฉันดูทุกคน อย่าลืมกดไลค์เยอะๆให้ดูห้องลึกลับ ทุกคน ดูสวยมากห้องลึกลับตรงนี้ว่า ห้องลึกลับตรงนี้เสร็จไปเรียบร้อย แต่รู้ว่าฉันมี Robux หรือไม่มีฉันจะทำอะไรให้เท่ว่าฉันมี Robux หรือไม่มีนะ คอยดู ติดจุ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 ด
รอไว้กลางห้องเลยเหรอลูก
เห็นไหมว่ายกอดพระเจ้า ทุกคนจะแตกตายหมดแล้วเนี่ย ทุกคนมีห้องลึกลับอีกเดี๋ยวฉันจะพาไปให้ดู คนฉันจะพาไปดูห้องลึกลับให้ดู เฮ้ยฉันกระโดดไม่ได้ตอนนี้ คนมันยากหน่อยนะตรงนี้ คนฉันว่ามันไม่มี ตรงนี้ฉันจะพาไปที่ต่อไป ตรงไหนเอ่ย ก็เป็นตั้งนะฉันจะสร้างบ้านอะไรให้ดู จะพาไปดูห้องเรือแล้วทุกคนดูตรงนี้มันลงได้ทุกคนเห็นไหมแล้วก็มีตู้ เห็นไหมทุกคน มันจะหาห้องเรือทุกคนโชว์ก่อน ฉันจะพาดูห้องเรือฉันเจอแล้วกันนั่น ทุกคนฉันจะพาไปสร้างบ้านอีกที่ คนต้องรอก่อนนะทุกคนดูฉันเล่นก่อนได้ไหม ฉันดูตอนนี้วิยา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  จะต้องพาไปขับรถเล่นก่อนนะทุกคน มันเหม็นเพราะต้องรอเวลาการสร้างบ้านก่อนคราวนี้ มันเหม็น ทุกคนนั้นลืมไหมเปล่ามันโคตรเจ๋ง คอนโดฉันสร้างตึกคอนโดนะทุกคน เข้าบ้านไปดูง่ายมากทุกคนกดตรงนี้ลบบ้านออกคือว่าตัวของทุกคนตะค้างแบบนี้ แล้วก็จะออกได้ดีแต่แค่มันจะไปพ้นรอดด้านหลังฝั่งนี้เท่านั้นดู เห็นไหม แล้วพาไปต่อไปทุกคน คนเคยเห็นยัง ที่เรือ จะพากลับไปดูห้องลึกลับอยู่ที่เรือ คนเคยเห็นยังห้องลึกลับแบบนี้เนี่ย จะพาไปให้ดู ว่าทางนี้นะทุกคนเห็นไหม มีห้องลึกลับว้าววัด ไปทุกคนอย่าลืมกดไลค์เยอะๆ
ตัวนี้ย่างเกลือมันกินทั้งหมู่บ้านนะเนี่ย